การดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยช่วยในการชะลอวัยและรักษาความชุ่มชื้นของผิวได้จริงหรือไม่คะ
โอเคครับน้ำมะพร้าวนะครับเขาก็มีงานวิจัยเช่นเดียวกันครับฟังดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรเหมือนน้ำทั่วๆไปใช่ไหมครับแต่น้ำมะพร้าวเนี่ยเนื่องจากมีเกลือแร่มีวิตามินซีมีโพแทสเซียมมีแร่ธาตุหลายต่อหลายตัวนะครับซึ่งสามารถที่จะสร้างความชุ่มชื้นจากภายในของร่างกายได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้นี่นะครับเขาพบว่านะครับการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยได้ประโยชน์นะครับในหลายๆด้านในขณะเดียวกันมีการเอามาใช้ในการทาหน้าด้วยครับเพราะว่านะครับผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ดูสว่างขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ผลลัพธ์ของการทาไม่ดีเท่ากับการกินครับและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับน้ำมะพร้าวไม่ได้ไว้ใช้สำหรับล้างหน้าศพอย่างเดียวนะครับล้างหน้าเราก็สามารถใช้ได้มีคำแนะนำที่เขาบอกว่าเอามาใช้เป็นโทนเนอร์ครับอาจจะผสมกับน้ำผึ้งอาจจะผสมกับตัวว่านหางจระเข้ซึ่งมีบทบาทในการลดการอักเสบหรือเป็นครีมบำรุงผิวเป็นโทนเนอร์ที่เราสามารถ DIY ทำเองได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันครับ